ในวันนี้ค่ะจะเป็นท่า Plank ท่า Plank แบบหลากหลายรูปแบบเลย ท่า Plank นี่จะช่วยลดพุงนะคะ ยังช่วยสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว แล้วก็ปรับบุคลิกภาพกระดูกสันหลังนะคะ ให้สวยงามขึ้น กล้ามเนื้อช่วยที่จะเข้ามาในการ Plank เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแขนไหล่ขาสะโพกก็คือได้ทั้งตัวเลย วันนี้เดี๋ยวเรามาทำท่า Plank กันค่ะ สวัสดีค่ะ Audrey on air นะคะ วันนี้แนทค่ะจะมาสอนการ Plank ที่จะช่วยกระชับหน้าท้องนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อหลักเนี่ยจะเป็นแกนกลางลำตัวทั้งหมด แต่กล้ามเนื้อช่วยเนี่ยจะเป็นแขนไหล่ขาสะโพกก็คือได้ทั้งตัวเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำท่า Plank เพื่อช่วยสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวลดพุงนะคะ ปรับบุคลิกภาพกระดูกสันหลังให้ดีขึ้น แล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะ
สองท่าแรกที่เราจะเริ่มกันในวันนี้เป็นท่าพื้นฐานนะคะ วางศอกลงไปศอกและไหล่เป็นแนวเดียวกันค่ะ เกร็งหน้าท้องนะคะ เขมวพุงเข้าไป เก็บสะโพกม้วนสะดือเข้านะคะ ขมิบก้น พยายามทำให้หลังเป็นเส้นตรงค่ะ ขณะที่เราอยู่ท่านี้ไม่ลืมหายใจนะคะ หายใจเข้าออกให้เป็นปกติค่ะ คนที่ทำแพลงก์แล้วเจ็บหลังนะคะ ให้สังเกตว่าตัวเองแอนหลังเยอะจนเกินไปหรือเปล่านะคะ ให้เกร็งหน้าท้องค่ะ แล้วก็พยายามทำให้หลังตรงเหมือนเดิม หรือเราโก่งหลังมากจนเกินไปไหม มันจะทำให้เจ็บหลังค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงพัก สิบ วินาทีนะคะ ยืดหลังยืดไหล่กันที่ท่านี้สักหน่อย แล้วเราก็ไปต่อกันที่ท่าต่อไปค่ะ ท่าต่อไปเราจะอยู่นิ่งๆ เป็นท่าพื้นฐานเหมือนกันนะคะ ให้วางมือศอกและไหล่เป็นแนวเดียวกันค่ะ ไม่โก่งโค้งสะโพกขึ้นไปแบบนี้นะคะ กดสะโพกลงมาค่ะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งทางของ สามสิบ วินาทีแล้วเตรียมตัวทำท่าต่อไปค่ะ แนทจะให้ตั้งศอกขึ้นมาทำท่าแพลงก์นะคะ เกร็งกลางลำตัว เกร็งหน้าท้องแล้วยกตัวขึ้นค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ท่านี้เราจะขึ้นสองข้างและค่อยๆลงค่ะ ขึ้น ขึ้น ลง ลง โดยที่เรายังเกร็งหน้าท้อง เกร็งสะโพกลอยขึ้นอยู่นะคะ ตอนขึ้นเราจะสลับข้างกันก็ได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆลง ต่อมาค่ะ เป็นท่าแพลงก์แบบด้านข้างนะ วางศอกลงไปค่ะ บิดตัวขาวางคู่กัน เกร็งเอว เกร็งสะโพกลอยขึ้นจากพื้นให้ตัวเป็นเส้นตรง ยกมือชูขึ้นค่ะ จะได้น้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้น หรือถ้าใครไม่ไหวนะคะ ให้เอามือลงจับเอวจับสะโพก หรือว่าแนบลำตัวได้ค่ะ เกร็งเอาไว้ท่านี้นะ ตอนนี้เราจะสลับข้างนะคะ ใครที่ไม่ไหวนะจะให้สลับขาแบบนี้ได้นะคะ แล้วค่อยๆลอยตัวสูงขึ้น ยกสะโพกขึ้น ยกแขนขึ้นค่ะ ถ้าใครไหวขาคู่แบบนี้ได้เลยค่ะ พยายามทำตัวให้เป็นเส้นตรงนะคะ เอวและสะโพกลอยขึ้น การชูมือขึ้นแบบนี้ทำให้น้ำหนักเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ หนักขึ้นนะ แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคนที่ไม่ไหวนะคะ เอาแขนแนบลำตัวไว้ได้ ลองดูกันค่ะว่าเราจะขาคู่หรือสลับขา ยกแขนหรือว่าเอาแขนแนบลำตัวไม่มีปัญหาค่ะ ที่มีปัญหาก็คือเราต้องเกร็งหน้าท้อง ยกสะโพกลอยขึ้นให้เป็นเส้นตรงแบบนี้ ใครที่เริ่มเจ็บศอกแล้วนะคะ ให้พับแมทลงมาแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ตั้งศอกขึ้นมา ศอกและไหล่เป็นแนวเดียวกัน ยืดขาออกไป เกร็งหน้าท้อง เกร็งสะโพก หลังจากนั้นค่อยๆบิดค่ะ ให้สะโพกเนี่ยติดพื้นไปที่ด้านข้างสลับกันนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะคะ จะให้บิดสะโพกแล้วกลับขึ้นมาหลังเป็นเส้นตรง แล้วค่อยบิดไปอีกข้างหนึ่งค่ะ แบบนี้เราเริ่มทำที่ช้าๆก่อนได้ค่ะ หรือถ้าคนที่พอจะทำได้แล้ว เกร็งหน้าท้องได้แล้ว ให้บิดไปเลยโดยไม่ต้องกลับค่ะ แต่เราทำช้าๆได้นะคะ หลังจะได้ไม่แอ่นนะ ท่าต่อมาเราจะใช้สมดุลที่มากขึ้นนะ ให้นอนตะแคงข้างขาบนปิดลงไปที่พื้นค่ะ ขาล่างดันตัวขึ้นค่ะ แบบนี้นะ มือจับที่หูนะคะ หลังจากนั้นเกร็งหน้าท้อง ดึงศอกและเข่าเข้าหากันค่ะ จะรู้สึกทรงตัวยากนิดนึงค่ะ แต่รับรองว่าท่านี้ได้ผลดีมากเลย สลับข้างค่ะ ตั้งศอกนะคะ ศอกและไหล่เป็นแนวเดียวกันทุกท่านะ หลังจากนั้นขาบนค่ะ ปิดลงไปที่พื้น ขาล่างดันตัวขึ้น ทรงตัวเอาไว้ค่ะ เกร็งหน้าท้อง แล้วก็ดึงเข่ากับศอกเข้าหากันค่ะ ไม่ใช้แรงเหวี่ยงนะ พยายามสมดุลร่างกายให้ได้มากที่สุดค่ะ ตอนเอาเข้าเกร็งหน้าท้องด้วยนะ ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ท่าต่อไปจะเป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ดีใจไหม ใครที่เจ็บศอก เจ็บไหล่ เจ็บหลังนะคะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายแนทมีแถมท่า Cool Down ที่จะยืดหลังยืดไหล่ให้ ตอนนี้นะคะ ตั้งตัวบนมือค่ะ หลังจากนั้นทำตัวให้ตรงค่ะ แล้วก็เกร็งหน้าท้อง ดึงเข่าเข้าหาศอกนะคะ ทุกครั้งที่ดึงเข่าเข้าหาศอกให้ เกร็งหน้าท้องแล้วดึงเข่าค่ะ เข้าหาศอก สิบวินาทีสุดท้ายตั้งใจนะคะ จะจบแล้วค่ะ ถ้าใครที่อยากจะทำเป็น สาม เซตนะคะ ทำได้เลย ให้เริ่มต้นที่ท่าละ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นไปนะ สุดท้ายตรงนี้ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ท่าพวกนี้นะ ไม่ใช่ท่าแพลงก์นะ แต่ว่าเป็นท่า Cool Down การออกกำลังกายทุกครั้งเราต้องมีการ Cool Down หลังออกกำลังกายเพื่อเราจะได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ยืดเหยียดออกไปนะคะ อีกวันหนึ่งเราจะได้ไม่มีอาการที่ปวดหลังปวดไหล่นะ หรือว่าเจ็บกล้ามเนื้อตรงไหนนะ ทำให้มันผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ ทำตามกันได้เลยนะคะ
สำหรับคนเริ่มต้นนะท่าละ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีในเริ่มแรกก่อน อาทิตย์ละ สาม ครั้งเนาะ แล้วก็วันอื่นๆเนี่ยค่ะ เราสามารถไป cardio หรือว่าเราสามารถจะออกกำลังกายในท่าอื่นๆได้นะคะ สำหรับท่า plank ในวันนี้นะคะ ก็มีเท่านี้ ก็ไว้สำหรับตอนแบบดูโทรทัศน์ดูทีวีนะคะ หรือว่าจะออกกำลังกายตอนเช้าจะช่วยลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อ คนส่วนใหญ่เอาไปใช้เป็นท่าลดพุงได้ด้วยนะคะ ปรับบุคลิกภาพกระดูกสันหลังแกนกลางลำตัวของเราให้แข็งแรง แล้วก็มีส่วนอื่นๆด้วยที่แขนขาไหล่สะโพกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่จะเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นท่าแพลงก็จะได้ทั้งตัวเลยนะคะ สามารถติดตามแนทได้ สอง ช่องทางค่ะ มีเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกัน Audrey on air ใครที่ชอบภาพนิ่งนะคะ ไปที่ ไอ จี audrey dot on air ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้แนทด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็แนทลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ แนทจะเอาท่าออกกำลังกายอะไรมาฝากอีกก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ Audrey on air ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย บาย